แนะนำเสื้อยืดเปล่าครับผมท่านผู้ชมนี่วันนี้มาแบบแขนยาวกันด้วยครับผ้านุ่มดีมากๆเลยครับไม่ยับง่ายท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆอันนี้ผมใส่ไปแบบแขนยาวท่านผู้ชมผมตัวใหญ่ขึ้นมันดูครับๆนิดนึงแต่ว่านี่เป็นเบอร์ M นะนี่เป็นเบอร์ M นะครับผมเยี่ยมมากๆเลยครับแล้วก็ถ้าเป็นแขนสั้นก็มีอีกหลายแบบท่านผู้ชมหลายสีนะครับนี่อันนี้เป็นสีขาวนะครับผมสีขาวแขนสั้นครับอันนี้ แขนสั้นเหมือนกันนะครับสีคลุมโทนสีเขียวนะครับแล้วก็คลุมโทนสีฟ้านะครับผมสีฟ้าครามนะครับแล้วก็ดูสีเข้มๆบ้างนะครับอันนี้จะออกจะเป็นสีเข้มๆนะครับสีเขียวเข้มๆอ่าอันนี้ก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีเทานะท่านผู้ชมโอ้ผืนถ้าเป็นแขนสั้นประมาณที่หนึ่งร้อยบาทเองครับแขนสั้นประมาณที่หนึ่งร้อยบาทเองถ้ามีช่วงโปรโมชั่นก็จะเหลือประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งจากร้านค้ากันด้วยนะครับผม อ่า สีดำก็มีเช่นเดียวกันท่านผู้ชมสีดำก็มีแล้วก็สุดท้ายเป็นสี อ่าสีฟ้าคลุมโทนแขนยาวนะครับผมอันนี้เป็นเบอร์ L มีหลายไซส์และขนาดราคาไม่แพงกำลังเป็นที่ฮิตในตลาดสินค้าเลยนะตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับผมราคาถูกมากท่านผู้ชมช่วงนี้จัดโปรผ้าสวมใส่สบายมากๆเลยครับผม นี่ ผ้าสวมใส่สบายมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่มีให้เลือกกันเลย คุ้มมากๆเลยมาแนะนำกันนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับลิงก์สั่งซื้อสินค้านะครับเป็นร้านค้าจาก Shopee ท่านผู้ชมลิงก์สั่งซื้อสินค้าผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจกันได้ท่านผู้ชมผมก็จะติดตามแล้วก็แปะลิงก์ของร้านค้าของ Shopee ให้นะครับเป็นเสื้อยืดเปล่าท่านผู้ชม Shopee ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถช็อปแล้วก็ได้คูปองส่วนลดค่าจัดส่งไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าจัดส่งส่วนลดจากร้านค้านะครับส่วนลดคูปองต่างๆจาก partner ต่างๆถือว่าคุ้มค่าดีมากๆเช่นเดียวกันโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันเลยครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ